สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai ย้อนรอยเส้นทางหนีครบรอบ สี่ ปีตำรวจยศใหญ่ พาปูยิ่งลักษณ์บึงรถรวดเดียวถึงอรัญญประเทศ กว่าที่ตำรวจรถใหญ่รายนี้จะออกมาเปิดปากสารภาพว่าเป็นผู้ที่ขับรถพายิ่งลักษณ์ชินวัตรพร้อมเลขาส่วนตัวหนีหายออกไปทางจังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา เวลาก็ล่วงเลยผ่านมาจะร่วมหนึ่งเดือนแล้ว เป็นเวลากว่า สี่ ปีเต็ม ที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้หนีหายไปจากประเทศไทยหลังไม่เดินทางไปที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเพื่อฟังคำพิพากษาคดีปล่อยปละละเลยให้เกิดความเสียหายโครงการรับจำนำข้าวเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งในวันที่ยิ่งลักษณ์ได้ตัดสินใจหนีคดี อดีตนักการเมืองพรรคเพื่อไทยและแกนนำนปช.รวมไปถึงมวลชนไปรอให้กำลังใจเก้อระบุตรงกันไม่รู้ล่วงหน้ามาก่อน ทีมข่าวของท็อปนิวพาย้อนรอยเจาะข้อมูลเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ภายหลังนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบแปด ของประเทศไทยได้หนีคดีความเสียหายโครงการรับจำนำข้าว ความผิดปกติเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ยิ่งลักษณ์ชินวัตรไม่เดินทางไปฟังคำพิพากษาคดีจำนำข้าวตามนัดหมายศาลฎีกาทนายความอ้างป่วยด้วยโรคน้ำในหูไม่เท่ากัน ศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าไม่เชื่อว่าจำเลยเจ็บป่วยจนถึงขนาดมาศาลไม่ได้ พฤติการมีเหตุอันควรเชื่อว่าจำเลยหลบหนีจึงได้ออกหมายจับจำเลย พร้อมเลื่อนอ่านคำพิพากษาเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ต่อมาวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ขณะนั้นคสช.ตกที่นั่งลำบากเมื่อหลายฝ่ายแสดงความสงสัยว่าอาจรู้เห็นเป็นใจในการหนีของยิ่งลักษณ์ถึงขั้นที่ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในสมัยนั้นตอบคำถามสื่อมวลชนว่าเฮ้ยใครจะไปปล่อยจะไปปล่อยได้ยังไงทำไมคิดแบบนี้ ขณะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติยืนยันข้อมูลการสืบสวนไม่พบยิ่งลักษณ์พักอาศัยอยู่ในบ้านที่ซอยโยธินพัฒนาสามและในจังหวัดเชียงใหม่ เผยมีคนเจอตัวครั้งสุดท้ายเวลา สิบสี่นาฬิกาในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ขณะเดียวกันพันตำรวจเอกวทัญญูวิทยพโลไทยผู้กำกับฝ่ายวิจัยและพัฒนาศูนย์พัฒนาด้านการข่าวกองบัญชาการตำรวจสันติบาลตำรวจใกล้ชิดคนตระกูลชินวัตรถูกรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเรียกไปสอบสวนเพื่อหาเบาะแสแต่ไม่ได้ให้ข้อมูลอันเป็นประโยชน์ กระทั่งต่อมาวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ โฆษกกระทรวงการต่างประเทศชี้การถอนหนังสือเดินทางยิ่งลักษณ์ยังทำไม่ได้เพราะสถานะทางคดียังไม่สิ้นสุด แต่การยืนยันการดำเนินการจะเป็นไปตามระเบียบไม่เลือกปฏิบัติ ในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ส องพันห้าร้อยหกสิบ ภายหลังพันตำรวจเอกชัยฤทธิ์อนุฤทธิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลห้าคนสนิทตระกูลชินวัตรได้ออกมารับสารภาพว่าเป็นคนขับรถพานางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีหนีออกจากบ้านพักย่านวัชรพลกรุงเทพเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งตามรายงานเอกสารการสอบปากคำพันตำรวจเอกชัยฤทธิ์ได้ให้การมีใจความสรุปว่า เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้ขับรถสายตรวจโตโยต้ารุ่นอันติสสีบรอนซ์เทาไปจอดรอนางสาวยิ่งลักษณ์ที่ลานจอดรถห้างโลตัสสาขาวัชรพล หลังจากนั้นนางสาวยิ่งลักษณ์ได้นั่งรถเก๋งเบนซ์สีดำออกมาวิ่งนำไปจนถึงหมู่บ้านชัยพฤกษ์วัชรพล เข้าทางป้อมยามหมู่บ้านเข้าไปในซอย ยี่สิบสาม ก่อนจะมีรถเก๋งโตโยต้าคัมรี่สีบรอนซ์เทาขับออกมา ขับนำรถพันตำรวจเอกชัยฤทธิ์ไปที่บ้านของพันตำรวจเอกชัยฤทธิ์ซึ่งอยู่ท้ายซอย สามสิบแปด และทราบว่ามีนางสาวยิ่งลักษณ์พร้อมเลขาที่เป็นผู้หญิงนั่งมาในรถคัมรี่โดยทั้งสองคนมีผ้าแมสปิดจมูก จากนั้นพันตำรวจเอกชัยฤทธิ์ได้ขับรถเก๋งคัมรี่ที่มีนางสาวยิ่งลักษณ์นั่งมากับเลขาออกจากบ้านพักของพันตำรวจเอกชัยฤทธิ์ มุ่งหน้าออกจากหมู่บ้านชัยพฤกษ์วัชรพลเลี้ยวซ้ายไปที่ถนนรามอินทรามุ่งหน้ามีนบุรีจากนั้นเลี้ยวซ้ายไปถนนสุวินทวงศ์มุ่งหน้าจังหวัดฉะเชิงเทราพอผ่านจังหวัดฉะเชิงเทราได้เลี้ยวซ้ายไปทางอำเภอพนมสารคาม เมื่อถึงตำบลเขาหินซ้อนได้เลี้ยวขวามุ่งหน้าจังหวัดสระแก้วผ่านตัวจังหวัดสระแก้วพันตำรวจเอกชัยฤทธิ์ได้ขับรถมุ่งไปยังอำเภออรัญญประเทศเมื่อถึงตัวอำเภออรัญญประเทศซึ่งเป็นเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้ขับไปตามถนนสุวรรณสอนเพื่อไปที่นัดหมายโดยมีรถมารอรับนางสาวยิ่งลักษณ์ห่างจากสถานีรถไฟอรัญญประเทศประมาณหนึ่งกิโลเมตรซึ่งเป็นบริเวณที่ไม่มีแสงไฟส่องสว่าง เมื่อไปถึงพันตำรวจเอกชัยฤทธิ์เห็นรถยนต์กระบะสี่ประตูสีทึบโดยไม่ได้สังเกตยี่ห้อและหมายเลขทะเบียนจอดอยู่มีชายลักษณะสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรซึ่งมองหน้าไม่ชัดว่าเป็นชายไทยหรือไม่ โดยรถยนต์กระบะคันดังกล่าวเปิดไฟกระพริบซ้ายขวาด้านหลังไว้ด้วย พันตำรวจเอกชัยฤทธิ์ได้จอดรถที่ขับมาต่อท้ายจากนั้นชายดังกล่าวได้เดินมารับนางสาวยิ่งลักษณ์และเลขาหญิงไปขึ้นรถกระบะแล้วขับออกไป ส่วนพันตำรวจเอกชัยฤทธิ์ได้ขับรถต่อไปอีกห้าร้อยเมตรจึงแวะจอดข้างทางเพื่อพักชั่วคราว โดยตื่นขึ้นมาเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ จึงได้ขับรถยนต์กลับกรุงเทพมหานครตามเส้นทางเดิมจนถึงหมู่บ้านชัยพฤกษ์วัชรพลโดยที่ไม่ได้หยุดพัก ในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ พันตำรวจเอกชัยฤทธิ์ได้ขับรถยนต์โตโยต้าคัมรี่คันดังกล่าวที่เปลี่ยนป้ายทะเบียนท้ายแล้วนำไปให้ดาบตำรวจพรพิพัฒน์มากบุญงามผบ.หมู่ ฟอเจ็ด ตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมซึ่งเคยรับราชการสมัยอยู่กองปราบปรามด้วยกันเมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีก่อนโดยนำไปให้ที่ร้านอาหารแสงจันทร์ของดาบตำรวจพรพิพัฒน์ตรงข้ามมหาวิทยาลัยศิลปากรพระราชวังสนามจันทร์เพื่อนำไปแยกชิ้นส่วนทำลายหลักฐาน ในวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ดาบตำรวจพรพิพัฒน์จึงติดต่อให้พันตำรวจโทสามิตรชัยอิ่มคำสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมซึ่งเป็นนักเรียนพลตำรวจรุ่นเดียวกันมานำรถยนต์ดังกล่าวไปแยกชิ้นส่วนทำลายหลักฐานซึ่งหลังจากนั้นดาบตำรวจพรพิพัฒน์ไม่ทราบว่ามีการแยกชิ้นส่วนทำลายหลักฐานแล้วหรือไม่ ทีมข่าวท็อปนิวได้พูดคุยกับนักเรียนนายร้อยรุ่น สี่สิบ ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของพันตำรวจเอกชัยฤทธิ์อนุฤทธิ์หรือรองอู๊ดรองผู้กำกับนห้าพลขับควบคัมรี่พาอดีตนายกปูยิ่งลักษณ์ชินวัตรหนีไปอรัญญประเทศจึงทราบข้อมูลว่า รองอู๊ดนักเรียนนายร้อยสามพรานรุ่น สี่สิบ บุคลิกเงียบขรึมไม่ชอบออกสื่อส่วนชีวิตราชการตำรวจค่อยๆไต่เต้าตามวาระพื้นๆธรรมดาไม่หวือหวาเป็นที่รักและเชื่อใจของเพื่อนๆและผู้บังคับบัญชาลูกน้องให้ความเคารพนับถือนิ่งสงบมีน้ำใจใจกว้างแต่ถึงเวลาต้องบู๊แว่วว่าใครก็เอาไม่อยู่เหมือนกัน คนสนิทชิดใกล้ของรองอู๊ดบอกเราด้วยว่าเขาเป็นตำรวจที่ได้รับความไว้วางใจจากพลตำรวจเอกเกษียณอายุราชการท่านหนึ่งถึงขั้นได้มอบหมายให้ลงมือปฏิบัติภารกิจสำคัญเพราะเชื่อว่าน่าจะเป็นคนเดียวที่เชื่อถือได้ว่าเอาอยู่เก็บความลับอยู่รองอู๊ดนิ่งมีสมาธิและเด็ดขาดถึงขั้นสามารถเป็นมือวิสามัญฆาตกรรมได้เลย เส้นทางราชการหลังจากเคยติดยศสารวัตรกองปราบปรามเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ชีวิตรองอู๊ดระหกระเหินเดินทางรับราชการต่างจังหวัดกระทั่งคำสั่งที่ผ่านมามีรายชื่อได้นั่งเก้าอี้รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้าดูแลพื้นที่ย่านเศรษฐกิจในกรุงเทพเช่นบางรักทองหล่อลุมพินีทุ่งมหาเมฆบางโพงพางวัดพระยาไกรพระโขนงบางนาท่าเรือ ทำเลชื่อชั้นไม่ธรรมดาหากแต่ว่าหลังเกิดเหตุการณ์นี้ถูกผู้บังคับบัญชาเซ็นคำสั่งให้ย้ายขาดจากตำแหน่งเดิมทันที วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ พลตำรวจเอกศรีวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในสมัยนั้นยืนยันพบความเชื่อมโยงระหว่างตำรวจสามนายโดยเป็นเจ้าหน้าที่ในสังกัดกองบังคับการตำรวจนครบาลห้าและกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมร่วมพาตัวนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีหลบหนีไม่มาฟังคำพิพากษาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองซึ่งทั้งสามรายประกอบด้วย หนึ่ง พันตำรวจเอกชัยฤทธิ์อนุฤทธิ์ รองผู้กำกับการ ห้า สอง พันตำรวจโทสามิตรชัยอิ่มคำ สารวัตรกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม และ สาม ดาบตำรวจพรพิพัฒน์มากบุญงาม ผู้บังคับหมู่ฝ่ายอำนวยการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม ต่อมาวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง อนุมัติหมายจับที่ ยี่สิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบ พันตำรวจเอกชัยฤทธิ์อนุฤทธิ์ อดีตรองผู้กำกับการตำรวจนครบาล ห้า อยู่บ้านเลขที่ เจ็ดทับยี่สิบเอ็ด ถนนวัชรพล แขวงท่าแร้ง เขตบางเขน กรุงเทพมหานคร ลงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ กระทำความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด หรือปฏิบัติการหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด นี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการพาอดีตนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรหนีออกนอกประเทศ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ